ฮ่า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 สวัสดีครับอยู่ช่อง Whisky Slot อีกเช่นเคยนะ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้สกอตตั้งคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็อยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์ตามเคยนะ bonus time คืออะไร bonus time ก็คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกมมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ไอ้สนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมานะก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะผมปักหมุดไปแล้วโอ้ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกม อืม เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อมาเจงแฮ่มาจุงแฮ่มาจอแฮ่มาจองเฮ้ยถูกแล้วเอ้า มาจองเวหนึ่งนั่นเองทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากนะไม่รู้จะพูดอะไรก็มันมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะก็ไปเล่นเกมกันดีกว่า อ่ะหมดทุนมาหนึ่งร้อยบาทวันนี้ทุนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะจ๊ะนิดนึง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 นะจ๊ะ ทุนหนึ่งร้อยบาทวันนี้ผมกะจะมาเล่นเบ็ดสาม auto หกสิบเออก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ auto ห้าสิบกันก่อนเลยนะวันนี้จะมาเล่น auto หกสิบนะแต่ก็ขอไม่เปิดเทอร์โบนะขอเล่นแบบนี้ไปไม่เปิดเทอร์โบนะเออก็ประมาณนี้เลย อืม อืมเยี่ยม เยี่ยม ไอ้เฮียไม่มาเลยเยี่ยม เยี่ยมมาก โอ้โห เอายังไงอะยังไงอะยังไงก็มาดีเฮียไอ้เฮียโอ้โห มึงไม่มา อืมมึงไม่มาให้กูเลยทีนี้ น่าเกลียดมาก โอ้โห สวยเออมึงมาหน่อยก็ได้เฮีย คือมึงมาหน่อยก็ได้นะไม่มีใครเขาว่าอะไรเลยเข้าใจปะ คือแบบมึงแต่แบบมึงมึงไม่มาเลยอ่ะเออ หืมกูน่าเสียแล้วกูน่าเสียแล้วกูเจอแบบนี้กูน่าเอ้ายังไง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 หยุดหยุดโอ้โหไอ้เชี่ยเลยไอ้สัตว์เอ้ย กูเครียดเลยว่ะกูเจอกระดานแบบนี้กูเครียดเลย เออมึงมาหน่อยไอ้เหี้ย กินเขียวต่ออย่างนั้นแหละสวยงามเจ็ดสองบาทเออพอให้กูต่อชีวิตหน่อยนะวันนี้จะลองพูดแบบธรรมดาดูดิแม่งจะได้ไหมไอ้เหี้ย คือแบบ แม่งต้องทำอะไรแบบแม่งไม่ต้องหวังอ่ะอย่าหวังอ่ะทุกคนเออแม่งคือแม่งห้ามหวังอ่ะคือถ้าหวังปุ๊บแม่งโคตรผิดหวังเลยนะเว้ยถ้าเราไปหวังอ่ะแม่งผิดหวังจริง อือหือ สวยเออมึงมาหน่อยมึงมาหน่อยนะกูขอร้องล่ะ มึงไม่มาแล้วมึงมาทีเดียวแล้วมึงก็ไปแล้วอย่างเงี้ยหรอ อือหืออ๋อยังไงยังไงอุ้ยมีโอ้โห มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงให้กูลุ้นมึงก็ต้องเข้าให้กูดิมึงให้กูลุ้นมึงก็ต้องเข้าให้กูสิมึงเข้ามึงเข้าสิมึงเข้าสิมึงจะ ไอ้เหี้ย วันนี้มาไวอ่ะมาไวมากทุกคน มาไวเกินปุยมุ้ยอ่ะ ไอ้เหี้ย จะจ่ายหรือเปล่าล่ะ อย่าบอกนะว่าจ่ายกูแค่สิบห้าบาทอ่ะกูร้องไห้จริงๆนะ สวยเออมึงมาหน่อยไอ้เหี้ยมึงมาให้มันสมกับเบ็ดสามอ่ะแค่นั้นแหละนะมึงมาให้มันสมกับเบ็ดสามหน่อย อือหือ เออมึงมาหน่อยดีมึงมาหน่อยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละสวยเอาให้ถึงร้อยหน่อยก็ได้ให้มันถึงร้อยหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ถึงร้อยโอ้โหน่าเสียดายมากแม่งมาไม่ถึงร้อย เกิน สุดว่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่มาเลย อือหือเยี่ยมไม่ถึงร้อยเบ็ดสามแตกไม่ถึงร้อย เออ โอเคถึงร้อยละถึงร้อยละ เอ้เก้ผมนึกว่าแบบแม่งจะได้เยอะนะแบบจะได้สองร้อยสามร้อยคือแบบแม่งแม่งไปไม่ถึงจริงๆอ่ะ คือแบบกะโหลกมากอ่ะ อือหือ เห็นมีคน มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเอ่ออะไรอ่ะ ฟรีเกมช่วงนี้ <coughs> ช่วงนี้เข้าง่ายแต่จ่ายยากเออ ผมว่าน่าจะจริงนะเข้าง่ายแต่จ่ายยาก เออผมว่าน่าจะจริงนะแต่สำหรับผมนะผมยกให้เป็นเรื่องแบบที่หนึ่งเลยตอนนี้ก็คือ combo นอก combo นอกคือมาดีมากนะตอนนี้ combo นอกคือมาดีมากแจ๋วมากทุกคนเออแปดสิบแปดบาทสวยงามเนี่ย combo นอกคือโหดมากผมจะบอกให้ตอนนี้นะตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะเท่าที่ผมได้สังเกตนะ combo นอกเขามาดีมากจริงๆคนเออ combo นอกคือใช้ได้เอาเรื่องเลยนะ combo นอกคือแจ๋วแหววมาก โอเคเจ็ดสิบห้าบาทยังไงต่อ ไปต่อ ไม่รอช้านะ อืม เยี่ยม อย่าบอกนะ ว่า ฮึมว่า ฮึมไอ้เหี้ย มึงจ่ายกูแค่นี้เองเหรอ โอ้โห โอ้มึงมาหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย มึงมาหน่อยก็ได้อืมไม่มาแล้ว สวยเอออย่างนั้นแหละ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  หมับเขาให้ยังไงต่อละสองกลมช่องหนึ่งมาไหมไม่มาอยู่แล้วไงยังไงยังไงวายติดวายติดกับห้ากลมต่อไปดิกับจีนเขียวแล้วยังไงต่อมาอีกเด็กก็มาอีกได้นะไม่มาแล้วอะ มึงไม่มา ไอ้ห่ามึงไม่มาแล้วอะ เฮีย อืม เดี๋ยวอันนี้ห้าหมุนนี้จบใช่ไหมทุกคนก็เท่ากับเหลืออีกอีกอีกสิบตาถูกปะ อีกสิบตานะเอออีกสิบตาสวย ไปเรื่อย อืม โอ้ มาเหลืออีกสิบตา ผมเครื่องติดอะทุกคน แบบคือแบบมัน แต่คือคำพูดมันต้องเป็นคำพูดอะใช่ปะล่ะ เอ้ายังไงอะ มาดิลงมาดิลงมาดิโอ้โหไอ้เหี้ยให้กูลุ้นอีกแล้วให้กูลุ้นอีกแล้วให้กูลุ้นแล้วมึงก็ไม่มาให้กูไอ้เหี้ย มึงจะให้กูลุ้นทำไม โอ้ย แข็งเกินแข็งเกินไปไหมเกินปุยมุ้ยอะ ฮะแข็งเกินปุยมุ้ย โอ้โห สวยเออมึงมาหน่อยฮ่าเอออย่างนั้นแหละมึงมาหนักๆจีนเขียวช่องหนึ่งกับจีนแดงนี่ไงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทแล้วยังไงต่อ นี่ไงห้ากลมแล้วยังไงจีนเขียวไม่ตกมาเพราะว่าช่องสามไม่มีถึงตกมากูก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ ตกมากูก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทโอเคโอเคโอเคไปลุยกันต่อ สวยห้ากลมแล้วยังไงสี่เหลี่ยมดอกนี้เท่าไหร่โอเคเจ็ดสิบสองบาทแล้วยังไงต่อ โอเคเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหโลภเงินจัดหิวเงินจัดหิวเงินจัดเลยนะเนี่ยดูทรงแล้ว ไอ้เหี้ยทีสุดท้ายเข้าฟรีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขอให้มึงจ่ายกูอะไอ้เหี้ย โอเคนะทุกคนก็จบอันจบสิบสองหมุนนี้ก็คือ ก็เท่ากับครบหกสิบรอบที่ผมได้บอกไว้ต้นคลิปนะว่าวันนี้ผมจะลองมาเล่นเทคนิค bet สาม auto หกสิบนะเออถ้ามันจบสิบสองหมุนนี้ก็คือผมเลิกเลยนะจะได้มากได้น้อยจะเสียมากเสียน้อยก็เลิกนะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ผมได้รับปากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะแล้วก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่เออก็ลองขอเข้ามาได้นะเออเดี๋ยวผมจะพยายามจะเล่นให้นะทุกคนเออแต่ที่ผ่านมาเวลา เอฟ ซี ขอมาผมก็เล่นให้ตลอดนะผมก็เล่นให้ตลอดนะเพราะ เอฟ ซี ขอมาทุนน้อยเอออยากให้เล่นทุนน้อยให้ดูหน่อยนะผมก็เล่นทุนน้อยแต่คือผมอะตัวผมเองอะถนัดทุนน้อยอยู่แล้วทุกคนนะผมจะชอบปั้นปั้นค่อยๆปั้นไปเรื่อยอยู่แล้วตัวผมเองนะ แต่คือตอนนี้มันไม่เข้าให้เลยนะ สวยเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเออไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละเออจีนเขียวช่องหนึ่งมาปะล่ะ มึงมาก็ได้โอ้โหมึงไปลงช่องสามไปลงทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจ ไปลงทำไมช่องนั้น อือหือเยี่ยม เออมึงมาหน่อยสวยมึงแม่งไปยังไม่ถึงคูณสิบเลยเนี่ยฟรีเกมเนี่ย ไปยังไม่ถึงคูณสิบเลยเนี่ย กูโคตรเซ็งเลยว่ะ เออมึงมาหน่อยจีนแดงต่อเลยจีนแดงต่อเลยอย่าพูดเยอะเอออย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะแล้วยังไงต่อเออ โอเคยี่สิบห้าบาทจบ จบทุกคนเงินรางวัลรวมได้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทแปดสิบสตางค์สวยงามมากโอเค จบวันนี้ <coughs> ประมาณนี้นะก็ ตัดเศษออกหน่อยตัดเศษสองบาท เอาเหี้ย เอาตัดออกบาทหนึ่งตัดเศษบาทหนึ่ง เอาไอ้เหี้ยพอ พอดีอะโอเคแปดร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้วันนี้เอาทุนมาหนึ่งร้อยบาทใช่ปะวะ auto หกสิบนะ auto หกสิบแล้วก็ bet สามทั้งเกมเข้าฟรีถามว่าหลายรอบไหมก็หลายรอบนะ จ่ายก็ เอ่อก็พอได้นะไม่ถึงกับน่าเกลียดก็ได้เราได้กำไรมาที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะเออได้กำไรประมาณนี้ทุกคนนะก็ถอนนะได้มากได้น้อยก็ต้องถอนนะผมก็เนี่ยผมพูดได้ผมพูดกับคนดูว่าได้มากได้น้อยก็ถอนอ่ะแล้วผมจะแบบถอนเยอะตลอดมันก็ไม่ใช่ถูกไหมผมก็อ่ะวันนี้ผมก็ถอนแค่แปดร้อยยี่สิบบาทซึ่งได้กำไรแค่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทแต่มันก็เป็นเงินนะมันก็เป็นเงินเหมือนกันก็ ถอนมากถอนน้อยก็ถอนไปเหอะทุกคนดีแล้วนะอย่าดีอย่ามาเสียใจที่หลังเลยเออก็สำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมาก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมปักหมดไว้แล้วเอ้า ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้สกอร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะก็สำหรับวันนี้ สกอร์คนนี้ ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีนะคำ สเดลสบรสโนสกุยสมอง อืม